เอาละค่ะพากันไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ จังหวัดภูเก็ตเตรียมความพร้อมจัดมหกรรมศิลปะรวมสมัยนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่ภูเก็ต 2025 ค่ะ ที่ห้องประชุมมุกอันดาชั้นซี่มุกหน้าค่ะศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายโซ่พลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานการประชุมเตรียมงานโครงการจัดมหกรรมศิลปะรวมสมัยนานาชาติหรือว่าไทยแลนด์เบียนนาเล่ภูเก็ต 2025 ค่ะ โดยมีนายประสบเรียงเงินผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัย นางอัญชลีวานิชเทพบุตร นายกสมาคมสิ้นภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนเข้ารวมกันค่ะ
อืม
สำหรับวาระการประชุมที่สำคัญนะ เขาก็มีการพิจารณาการจัดทำคำของบประมาณการดำเนินโครงการจัดมหกรรมศิลปะรวมสมัยนานาชาติของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยและจังหวัดภูเก็ตค่ะ รวมไปถึงการพิจารณาการสร้างการรับรู้รูปแบบการดำเนินงาน คณะทำงานและการแบ่งภารกิจ การดำเนินโครงการตลอดจนการพิจารณาวางแผนปฏิทินการดำเนินโครงการค่ะ การคัดเลือกพื้นที่จัดแสดงงาน การขอรับงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชน รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ทางในและต่างประเทศ การสร้างผลงานศิลปิน จัดกิจกรรมคู่ขนานและการประเมินโครงการค่ะ
ครับเบียนนาเล่นะครับนะเป็นงานศิลปะนานาชาติมีต้นกำเนิดจากเทศกาลจากอิตาลีโดใช้เรียกการจัดเทศกาลศิลปะที่เกิดขึ้นในทุกๆ2 ปี โดยเทศกาลศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับก็คือเวนิสเบียนนาเล่
อืม
ซึ่งจัดณเมืองเวนิสอิตาลีนะครับตั้งแต่
ค่ะ
1895 แหละขอโทษนะครับนะปัจจุบันเนี่ยไทยแลนด์เบียนนาเล่ก็จัดการแสดงศิลปะในพื้นที่นะครับนะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะโดยต้องศึกษาและคำนึงถึงบริบทของพื้นที่
ค่ะ
ที่จัดแสดงเป็นสำคัญทางด้านศิลปะวัฒนธรรมวิถีประเพณีความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติโครงสร้างทางสังคมเศรษฐกิจและก็ต้นทุนทางวัฒนธรรมเพื่อประยุกต์ให้ถูกต้องนะครับสร้างปฏิสัมพันธ์การมีส่วนร่วมกับชุมชนคนในพื้นที่ส่งเสริมบริบททางวัฒนธรรมของพื้นที่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและสังคมกับชุมชนนั่นเองนะครับนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ภูเก็ตนี่ก็เป็นเมืองที่ตอนนี้คึกคักอยู่แล้วนะยิ่งมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ยิ่งคึกคักนะของน้องริบบิ้น
ค่ะ ค่ะ ไม่ว่าไปเที่ยวไปไรก็เอาไปกันได้นะ